Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
ออกทริปมากที่สุด
คะแนนที่สามช่างเท่าครับ คะแนนที่สี่ช่างเท่าครับ คะแนนที่ห้าช่างเท่าครับ คะแนนที่หกพี่ตุ๋ยลงไม้ครับ อ่ามีชื่อเข้าชิงด้วยนะครับ คะแนนที่หก เจ เอช สี่เก้าครับ เจ เอช เล็กนะครับเล็กจอมแหนะครับ ต่อไปของช่างเท่าครับ แหมอันนี้ไม่อยากจะเอ่ยเลยว่าพี่เอครับ เฮ้ยไปช็อตเฮ้ย คะแนนต่อไปช่างเท่าครับ คะแนนต่อไปพี่วิทย์ครับ คะแนนต่อไปช่างเท่าครับ โอ้มาแรงเลย เฮ้ยไอ้นี่มันมาได้ไงวะเล็กครับเล็กเจเฮนครับ ไอ้นี่มากี่คนเล็กเล็กมากี่คน เขียนกันอยู่สองคนใช่ไหม ครับ
ตบมือนะครับตบมือหน่อยครับโอ้ เนาะ
ทุ่มเทมาเยอะครับ
ออกทริปบ่อยนี่รอลุ้นอีกรางวัลนะครับมีนะครับ
อ่าออกทริปบ่อยยังไม่พอเหล็กยังอยู่ในขา
รอรอลุ้นอีกหนึ่งรางวัลนะครับคนนี้
หนวด หนวดกุ้งยังติดอยู่ที่ตาโอ้โหประทับใจจริงๆนะครับสำหรับพี่ ช่างเท่าของเรานะครับ
อ่ารางวัลรางวัล
รางวัลอยู่ไหนครับรางวัลอยู่ไหนครับ
ไม่ต้องจับแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมอบทีเดียว
อ่ามอบพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวนะยืนรอก่อนยืนรอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอก่อน อ่าไปยืนรอด้านข้างเวทีก่อนเลย อ่าต่อเลยนะครับ อ่าล้มบ่อยที่สุด
อันนี้ก็รอลุ้นนะครับคนที่ออกทริปบ่อยนะครับ
อ่าล้มล้มบ่อยที่สุด กูว่าเจ้าของรางวัลไม่มาว่าดูแล้วว่า อ่าเราเราจะ โอเคครับถ้าเกิดเบอร์หนึ่งไม่มาเอาเบอร์สองแทนเนาะ
ต้องเอาคนที่อยู่ในงานนะครับ
คะแนนที่หนึ่งพี่ออสครับ
ไม่ไม่มีนะครับไม่มีในงาน
ไม่กล้า
เฮ้ยคะแนนที่สองมีด้วยพี่ไก่ครับ
เออ
คะแนนที่สามพี่กุ้งครับ เอาคะแนนนี้ไว้เอาคะแนนสุดท้าย คะแนนต่อไปพี่ออสครับ คะแนนต่อไปพี่เท่าครับ คะแนนต่อไปช่างเท่าครับ
โอ้ควบสองรางวัลเลยอะ
คะแนนต่อไปช่างเท่าครับ
ลุ้นสองรางวัลยอดเยี่ยม
คะแนนต่อไปช่างเท่าอีกแล้วครับ คะแนนต่อไปพี่ออสครับ คะแนนต่อไปช่างเท่าอีกแล้วครับ คะแนนต่อไป ลุนนะครับช่างลุนของเรานะครับ คะแนนต่อไปช่างออสครับพี่ออสของเราครับ พี่ออสครับ คะแนนต่อไปพี่ออสครับ
หมดแล้วนะครับรางวัล ล้มบ่อยที่สุด
สรุปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่ซุกไว้อะแล้วที่ซุก
ใครที่ออกบ่อยที่สุดนะครับคนที่ล้มบ่อยที่สุดช่างเท่าของเราได้รับตำแหน่งนี้ไปครับ
ลุ้นสองรางวัล
น่าประทับใจแทนเลย
นะครับอีกรางวัลนะครับ
ต่อไปคนที่ช่วยเหลือเพื่อนในจอมแหเยอะที่สุดจริงๆแล้วทุกคนช่วยเหลือกันหมดทุกคนนะครับ
ทองใหม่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 
พี่โต้งครับพี่โต้งครับ เจ เอช ศูนย์หกครับ
โต้ง
ต่อไปช่างนัด เจ เอช แปด ครับ
คนนี้ช่วยเหลือแบกเหล้านะครับ
ต่อไปช่างนัด เจ เอช แปด ครับ ช่างนัดครับ
ทำไมเงียบจัง
พี่น็อตครับน็อตครับน็อตน็อตน็อต อ่ามีน็อตตามมาอีกหนึ่งเสียงครับเป็นสองเสียงครับ พี่โต้งครับ ช่างเท่าครับก็ตัวเองออกบ่อยล้มบ่อยจะไปช่วยใครได้
เขียนตัวเองก็เนี่ย
ช่างเท่าครับ ช่างนัดครับ
ช่างนัดไม่มานะครับ
เล็กจอมแหครับ เจ เอส สี่เก้าครับช่างเล็กของเราครับ เฮ้ยใครเขียนพี่ท้องใหม่มาเนี่ย ให้โอกาสแก้ตัวหน่อยได้ไหม
เฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า มีลุ้นอีกแล้วเหรอมีลุ้นเปล่า
ลายมือเหมือนเลยพวกผู้จัดการ safety อะไรประมาณนั้น
ผมว่าโหวตตัวเองแหงเลย
พี่ใหม่ครับ
มีอยู่คะแนนเดียวแหละ
สำหรับตอนนี้เราหมดแล้วนะครับเราจะมารวมคะแนนนะครับ
ไม่มา
อ๋อช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือดีเด่นนะครับช่วยเหลือดีเด่น
เท่ากันอีกเท่ากันเท่ากันสี่คน
เป็นใครครับประกาศขึ้นมาเลยครับ
ช่างนัดครับได้สี่คะแนนครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ในงาน
ช่างนัดมานะครับช่างนัดไม่อยู่ในงานเราสละสิทธิ์นะครับช่างนัดหนึ่ง
ไม่อยู่ในงานไม่อยู่ในงาน เหลือหนึ่งสองสาม
ช่างนัดสองช่างนัดสามเราเคาะแล้วขายเลยนะครับ ต่อไปนะครับ
เหลือชิงกันสี่คน
ลำดับสองเหลือสี่คน
โหวตโหวตนะครับสี่คนนะครับตอนนี้คะแนนเท่ากัน
สี่คน เฮ้ย เอาขาขาขากล้องออกเอาเก้าอี้วาง
นะครับขอเชิญนะครับ
เฮ้ย ไอ้นี่เป็นไหมฮะ อ่ะเริ่มเลยนะครับ ผมว่าเชิงเชิงสูงก็ต้องคน อ่ะหยุดก่อนครับหยุดก่อน เฮ้ยถ้าอย่างนี้แพ้ไก่พม่าเฮ้ย ไอ้นี่เชิงมันดีเว้ย โอ้โหใครถ่ายวีดีโอไว้ทีเฮ้ยเชิงมันดีเว้ย เอ้าเฮ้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  โดนหลุมแล้วมึง ออกเลยครับกรรมการจับออกเลยครับกรรมการจับออกเลยครับ โอ้โหไอ้นี่เชิงมันดีจริงๆเลย
เหลือสองนะเหลือสองเหลือสอง
เอาออกเลยครับเหลือสองครับเอ๊ะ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 
เหลือสอง
อ้าวเฮ้ยมีท่าเลยนะ เรา โอ้ ถ้วยใหญ่ด้วยอ่ะชูชูถ่ายรูปครับถ่ายรูป โอ้ยอย่าอย่าเอามือบังเดี๋ยวมองไม่เห็นถ้วย
รางวัลแรกนะครับ นี่รางวัลแรกนะครับเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ
เอ้าต่อไปพี่ไก่ครับเรียนเชิญพี่ไก่ด้านบนเวทีนะครับ เอาถ่ายรูปได้ถ้วยครับเอาโพสท่าหน่อยครับ
เป็นนักมวยให้ได้ฉันลองสมใจ
พี่ไก่มอบรางวัลให้กับ คนที่ล้มบ่อยที่สุดครับ double แชมป์นะครับ double แชมป์นะครับ ช่างเท่าเอาเอาเอาของรางวัลอ่า ขอเรียนเชิญพี่ไก่มอบถ้วยให้กับช่างเท่านะครับล้มบ่อยที่สุด
เอ๊
ของจอมแหนะครับโอ้สองถ้วยนะครับ double แชมป์นะครับ <laughs> รางวัลต่อไปรางวัลใหญ่นะครับ คุณพี่อู๊ดครับขอเชิญคุณพี่อู๊ดด้านบนเวทีด้วยครับ ช่วยเหลือเพื่อน มากบ่อยที่สุดมากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วจอมแหสมาชิกจอม
ครับพี่น็อตพี่น็อตอ่า เห็นรางวัลแล้ว ปื้มปื้ม หัวหัวหัวหน้าหัวหน้าเนี่ยกูไม่จอดช่วยใครแล้ว